ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับรายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นธรรมะปฏิบัติ แบบชาวพุทธไทย นะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่ 25 นะครับ ก็ยังคงเป็นการนำเอา ข้อเขียน ซึ่งเป็นการบันทึก การสนทนาระหว่าง อาจารย์กาตาทุโลกับบรรดาศิษย์ทั้งหลายของท่านนะครับ ซึ่งอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่าเห็นความจริง เห็นความจริงนะครับโดย อาจารย์กาตาทุโล มาอ่านและอธิบายเพิ่มเติมกับท่านผู้ฟัง เป็นแต่ละปัญหา วันนี้ก็เป็นปัญหาที่ 21 นะครับเป็นตอนที่ 25 นะครับ ปัญหาที่ 21 ชื่อว่าการยึดติดในสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากความไม่มีโดยอำนาจของธรรมชาติว่ามีว่าเป็นเราเป็นของเราจะแก้ไขอย่างไร นี่คือคำถามที่บรรดาศิษย์ถามอาจารย์กาตะทุโลนะครับ ทีนี้ เราก็มาฟังสนทนา ระหว่างอาจารย์กาตะทุโลกับบรรดาศิษย์ของท่านนะครับ ศิษย์ก็เลยเอ่ยทักอาจารย์ว่าสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์บอกว่าสวัสดีศิษย์ก็บอกว่าวันนี้ ผมโชคดีเผอิญมาฟังเรื่องที่อาจารย์สอนศิษย์ ซึ่งเป็นครูผู้หญิงไปสอนธรรมให้แม่เขาแล้วเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาและยังจำคำที่อาจารย์พูดว่าสิ่งไม่มี สร้างให้มีขึ้นมาแล้วยึดในสิ่งที่สร้างได้ไม่จริง เลยเป็นทุกข์เปล่าๆผมขอคำอธิบายอีกครั้งเถอะอาจารย์นี่ศิษย์เขาก็ถาม อาจารย์บอกว่าเธอฟังนะ นี่คือคำตอบอาจารย์กาตาโทโรตอบว่าเธอฟังนะเดิมเมื่อเธอยังไม่ได้เกิดมาอยู่ในท้องแม่ยังไม่มีอายตนะเลย ตาหูจมูกลิ้นกายยังไม่ปรากฏจะมีเวทนาสัญญาสังขารไหม นี่อาจารย์ก็ถามลูกศิษย์ ศิษย์ก็บอกยังไม่มีครับ อาจารย์ก็บอกว่า แต่พอครบองค์ของส่วนผสมต่างๆของธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณและครบกำหนดคลอดออกมา ก็จะมีทุกสิ่ง แต่ที่มีนั้นจะมีจริงได้อย่างไรในเมื่อมันเป็นของที่ค่อยๆถูกปั้น โดยอาศัยเหตุปัจจัยที่เป็นธาตุและเปลี่ยนมาเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ อาจารย์พูดกับศิษย์นะครับ ศิษย์ก็บอกว่า ผมเข้าใจแล้วครับเมื่อสิ่งที่มีมามีไม่จริง ความรู้สึกจดจำนึกคิดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีไม่จริงด้วยใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นกามราคะพอใจไม่พอใจ ในรสของกามมันก็คงจะไม่จริงหรือ จริงอีก อาจารย์ก็ตอบว่า ใช่ มีแต่อาการ มีแต่อาการปรุงและรู้สึกไปเปล่าๆไม่ได้เป็นไม่ได้อะไรจริง เกิดขึ้นแล้วก็หายไปทั้งหมดไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่เป็นมันของมันตามเวทนาสัญญาสังขารเท่านั้น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีไม่จริง คน มีไม่จริงทุกๆสิ่งจึงเป็นเพียงแต่สิ่งที่ถูกปั้นขึ้น แล้วก็ดับไปทุกครั้งเลยยึดรสอร่อยของกามไว้ไม่ได้ พอถึงเวลาของมันมันจะปรุงให้เกิดใหม่ด้วยอำนาจของธรรมชาติเดิมเท่านั้น แต่เราไม่รู้ทันมัน ยึดว่ามันเป็นเรามีเราอร่อยในรสของสิ่งที่มี ไม่จริง รวมเก็บไว้ในวิญญาณเป็นอดีตสัญญา ซึ่งจะแสดงตัวขึ้นมาใหม่เมื่อมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเข้าใจไหม นี่คือคำอธิบายของอาจารย์นะครับว่า ทุกอย่างล้วนจะเกิดจากความคิดนึกปรุงแต่งมันสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมานะครับ เป็นคนมีกามราคะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามันเถรวาทเนี่ยชอบสร้าง <laughs> ให้มีเรื่อง กามอ่ะแล้วก็ไปสร้างอีกว่าแก้อย่างนั้น ทำลายกามทำอย่างนี้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นทำอย่างนั้นก็ไปสร้างใหม่ขึ้นมาอีกไม่จบ เราเรียกว่าวัฏฏะสงสารวนอยู่ตรงเนี้ย สิ่งไม่มีก็สร้างให้มันมี แล้วก็ไปแก้ ไปทำให้มันเป็นแบบนี้แบบนั้นตามที่เราคิดนึกอ่ะ แท้จริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรแต่ต้นเหนื่อยเปล่าๆอ่ะ ไปทำไปสร้างไปคิดไปนึกไปปรุงไปแต่ง ไปให้ค่าให้ความหมายมันน่ะ เขาเรียกว่าเหมือนกับเราเล่นซ่อนหา หรือเล่นกลเล่นปาหีอ่ะ มีกายมีจิตมีวิญญาณมีรูปเวทนาสัญญามีขันธ์ห้าโอ้ย108ฟังแล้วเวียนหัว แต่จริงแล้วมันไม่ได้มีขันธ์ห้าขันธ์10ขันธ์8ที่ไหน พูดอย่างนี้ก็ เดี๋ยวจะงงอีกว่าเอ๊ะมันไม่มี แบบไหนมันไม่มีมันไม่มีสักอย่างก็เราก็ไป เข้าใจไม่มีจริงๆอ่ะ ไอ้ว่าไม่มีอาจารย์ก็พูดขึ้นมา ไอ้ว่ามีก็พูดขึ้นมา ทุกอย่างมันเป็นภาษาเป็นคำพูดนะ มันจะมีก็ให้มันมี เรื่องของมันมันไม่มีก็ไม่มีเรื่องของมันน่ะ เราไม่ใส่ใจมันทั้งมีทั้งไม่มีทั้งจริงทั้งเท็จอ่ะ ใช่ก็ไม่ใช่ก็เป็นเรื่องของมันน่ะ เป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ คือสิ่งที่ขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังนะครับว่า เราปรุงแต่งและรู้สึกไปเปล่าๆไม่ได้ อะไรจริงนะตามที่อาจารย์สมทรงบอกนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็หาย คิดขึ้นมาแล้วก็หาย คิดเป็นเรามันก็หายไปคิดเป็นเขาก็คิดว่าไม่ใช่เรามันก็หายไปคิดความคิดมันดับไปอ่ะ นะครับ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีไม่จริงอ่ะคนมีไม่จริงทุกๆสิ่ง มันเป็นเพียงแต่สิ่งที่ถูกปั้นขึ้นแล้วก็ดับไปทุกครั้ง เลยยึดรสอร่อยของกามไว้ ไม่ได้ พอถึงเวลามันจะปรุงให้เกิดใหม่ด้วยอำนาจของธรรมชาติเดิมเท่านั้น แต่เราไม่รู้ทันมันยึดว่ามันเป็นเรามีเราอร่อยในรสของสิ่งที่มี ไม่จริง รวมเก็บไว้ในวิญญาณ เป็นอดีตสัญญาซึ่งแสดงตัวขึ้นใหม่ เมื่อมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งใหม่ นี่อาจารย์อธิบายอย่างนี้หมายถึงอาจารย์สมทรงกตทุโลนะครับ ศิษย์ก็บอกว่าเข้าใจครับ มันเป็นแต่ธาตุเท่านั้นใช่ไหมครับ อาจารย์ก็บอกว่าใช่แล้ว ธาตุต่อธาตุก็เปลี่ยนแปลงไม่หยุดได้แต่ดูและรู้ในความเป็นไป ของธาตุเหล่านั้นมันไม่ใช่เราทั้งหมด ก็ไม่มีดูดไม่มีผลักไปกับมัน จบกัน มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรก็พูดเอาเองทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่มันเป็นภาษา <laughs> ให้ท่านผู้ฟังเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นภาษานะครับ เราจึงไม่ได้ จะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจมันก็มีค่าเท่ากันนะ ภาษา คำว่าใส่ใจก็เป็นภาษาไม่ใส่ใจก็เป็นภาษาสนใจก็เป็นภาษาไม่สนใจก็เป็นภาษาเข้าใจก็ภาษาไม่เข้าใจก็ภาษา พูดขึ้นมาก็เพื่อสื่อความหมายบอกกล่าวว่าเข้าใจแล้วครับ หรือยังไม่เข้าใจอ่ะแท้จริงแล้วมันไม่มีทั้งสองอย่าง ทั้งเข้าใจไม่เข้าใจมันก็ไม่ใช่อะไรไม่ใช่เข้าใจไม่เข้าใจอย่างที่เราคิดเราพูด ผมก็ขอ เรียนกับท่านผู้ฟังว่ามันจนปัญญาที่จะอธิบายเหมือนกันนะครับ มันไม่มีภาษา ก็เลยจะยืมภาษาชาวบ้านมาพูดท่านอาจจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้บ้างบ้างก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงได้นะครับ จนกว่าวันหนึ่งท่านจะเข้าถึงเองอ่ะท่านก็ถึงบางอ้อเองอ๋อมันเป็นแบบนี้เอง ฟังอาจารย์คัมภีร์พูดแล้วก็แหม ไม่รู้จะเข้าใจได้ยังไงมืดแปดด้านใช่ไหม แต่ว่าถึงเวลามันจะเข้าใจมันเข้าใจของมันเอง จิตมันลุกโพลงโพล่งของมันเองนะครับ เอาละครับ ไปต่อที่อาจารย์กาตาทุโรพูดกับศิษย์ว่า ใช่แล้วธาตุต่อธาตุก็เปลี่ยนแปลงไม่หยุด ได้โดยดูและรู้ในความ เป็นธาตุเท่านั้น มันไม่ใช่เราทั้งหมดไม่มีดูดไม่มีผลักไปกับมันก็จบกัน นะครับ ลูกศิษย์ก็บอกครับวันนี้ผมได้ความรู้ความเข้าใจมาก โดยยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะได้รับแต่มีเหตุให้มารู้มาเข้าใจได้ ก็ดีเหมือนกันอาจารย์จะได้ไม่ต้องเหนื่อยสองต่อ ผมขอบพระคุณมากและลาก่อน นี่ก็พูดแบบชาวบ้านนะครับ แท้จริงแล้ว ถ้าอาจารย์กตาทุโรท่านจะตอบท่านก็ต้องตอบต่อไปอีกนะครับนี่ท่านก็เลยตัดบทว่าครับสวัสดี ถ้าท่านจะตอบต่อไปก็ได้ ก็บอกพอดีบอกว่า ที่บอกว่าวันนี้ผมได้ความรู้ความเข้าใจมากนะพูดเอาเองอีก ความรู้อะไรตรงไหนไม่มีความรู้อะไร ไม่มีความเข้าใจตรงไหนมันเป็นภาษาเป็นคำพูดว่ารู้ว่าเข้าใจ โดยยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะได้รับแต่มีเหตุอันนี้ก็พูดขึ้นมาว่ามีเหตุ มีเวลา ยังไม่ถึงเวลาก็ว่ากันไปนะครับตามสมมุติ ก็ไม่ได้ผิดได้ถูกอะไรนี่นะครับ แต่มีเหตุให้มารู้มาเข้าใจได้ก็ดีเหมือนกันอาจารย์จะได้ไม่ต้องเหนื่อย นี่นะครับ อาจารย์จึงไม่อยากจะพูดต่อหุบปากมันนะ ปล่อยมันพูดคนเดียว ต่อไปปัญหาข้อ 22 ชื่อว่าปฏิบัติ ข้อ 22 ข้อนี้ใช้ชื่ออย่างนี้ครับว่า ปฏิบัติในอิริยาบถ4อย่างสม่ำเสมออย่างละ2 ชั่วโมงอย่างอดทนทำไมจึงไม่ได้ผล นี่ลูกศิษย์ถาม ปฏิบัติแล้ว อดทนแล้วทำไมจึงไม่ได้รับผล <laughs> คำตอบดูคำตอบนะครับเอาละครับเริ่มต้นเลยว่า ศิษย์ก็ไปหาอาจารย์เหมือนเคย สวัสดีครับอาจารย์ผมมีปัญหามาอีกแล้ว อาจารย์ก็บอกว่าสวัสดีไหนปัญหา ว่าอย่างไร ศิษย์บอกว่า ผมไปลองปฏิบัติตามตำรา ที่เขียนไว้แล้วไม่ได้ผลคือการปฏิบัติในอิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอน อย่างสม่ำเสมออย่างละ2 ชั่วโมงโอ้โหไม่ไหวใครครับอิริยาบถยืนยิ่งแย่หนักมากมันทนไม่ได้เลยผมจึงหยุดและมาถามอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่า ใครบอกให้เธอทำอย่างนั้น <laughs> เธอที่ความถูกไม่ถูกต้อง เลยจับฉวยผิดๆเอาไปทำเสียเหนื่อยฟังให้ดี นะ เขา ให้ทำที่จิตอย่างสม่ำเสมอในทุกอิริยาบถคือให้จิตปกติไม่ขึ้นลงไปกับอิริยาบถนั้นๆจิตตั้งมั่นปกติอยู่รู้อยู่ ไม่กวัดไม่แกว่งไม่เบื่อไม่เซ็ง เข้าใจไหมไม่ใช่ให้ทำวันละ ครั้งละเท่าๆกันอิริยาบถต่างๆไม่ใช่อย่างนั้น ให้ทำเนี่ยคือกระทำโดยไม่ต้องกระทำ เพราะมันไม่มีอะไรกระทำกับอะไร นะครับ ศิษย์ก็บอกอ๋อ อย่างนี้เองผมมัวไปเข้าใจผิดและทำเสียเหนื่อยเลย ศิษย์ ที่ห่างอาจารย์ก็คงเป็นอย่างนี้อย่างเหมือนกันนะครับ แล้วไปคุยว่ารู้หมดแล้วเข้าใจหมดแล้ว ขอบคุณครับผมกราบลาก่อนอาจารย์บอกว่าสวัสดี <laughs> ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องเสียเวลา เพราะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเป็นแบบไหนไม่ต้องไปเข้าถึงบรรลุอะไรไม่มี เป็นภาษาหมดเป็นคำพูดเป็นถ้อยคำนะครับ นี่คือหลักการสำคัญนะครับ แห่งพุทธศาสนาก็คือสัพเพธัมมานัตตามันไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นแบบไหนนะครับ ต่อไป ปัญหาที่23 ชื่อหัวข้อว่าทำไมคนจึงมีกิเลสมากนักและทำอย่างไรกิเลสจึงจะหมดไปได้ นี่คือหัวข้อ ปัญหาที่ 21 เริ่มต้นว่า เอาศิษย์สวัสดีค่ะอาจารย์ดิฉันโทรศัพท์มาจากกรุงเทพค่ะดิฉันไม่เคยพบอาจารย์มาก่อนได้แต่ยินกิตติศัพท์จึงโทรมาหา อาจารย์บอกว่ามีปัญหาอะไรหรือ ศิษย์คนนี้ก็บอกว่าดิฉันขอให้อาจารย์ช่วยตอบคำถามเป็นตอนๆไปเลยนะคะคือทำไมดิฉันจึงมีกิเลสมากนักล่ะคะ อาจารย์ก็บอกว่า เพราะเธอเป็นคนละสิ <laughs> เพราะเธอเป็นคนละสินี่คำตอบอาจารย์ ศิษย์ก็บอกว่าแล้วทำอย่างไรจึงจะให้กิเลสหมดไปได้ล่ะคะ คำถามต่อ อาจารย์บอกว่าก็ต้องดูลงไปว่าเธอไม่มีคนไม่มีจนหมดคนนั่นแหละ กิเลสก็จะหมดไปด้วย ศิษย์ก็บอกว่ารู้อย่างไรทำอย่างไรคะ อาจารย์บอกว่าเธอจงดูที่กายของเธอสิว่ามันเป็นคนจริงๆหรือเขาสมมุติชื่อให้ ใช่ไหมเขาตั้งให้เป็นคนขึ้นมาจึงมีคนเกิดขึ้น ศิษย์ก็บอกว่า อ๋อ เขาตั้งและสมมุติให้เป็นคนที่ชื่อนั้นชื่อนี้ถ้ารู้ว่ากายไม่ใช่คนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ความรู้สึกคิด มันยังเข้าใจว่า เรายังมีกิเลสอยู่ นี่นะนี่อีกนี่อาจารย์ จะทำอย่างไร อาจารย์ก็บอกว่าที่รู้ว่ามีกิเลสนั้นน่ะเพราะใจรู้จากเวทนาสัญญาสังขาร ที่ทำงานกันอยู่ในกายส่งมาให้วิญญาณและเกิดความยึดมาแต่ต้น จึงรู้สึกได้อย่างนั้นและ ยึดว่าเป็นใจของเราเสียด้วย จิตหรือใจจริงๆไม่มีกิเลสเลยเป็นเพราะเวทนาสัญญาสังขารปรุงกันจึงเป็นกิเลสไงล่ะ นี่คำอธิบายของอาจารย์กตถโรนะครับ ศิษย์ก็บอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ อาจารย์ดิฉันจับตัวการได้แล้วเราเป็นเพียงสัญญาสมมุติ เจ้าสัญญาตัวนี้จริงๆอะไรๆก็ใช้สัญญาทั้งนั้นจึงจะรู้ความหมาย กันไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา ไม่ใช่คนคนมีไม่จริงกิเลสก็มีไม่จริงด้วย <laughs> ศิษย์ก็เลย ถึงบางอ้อ ไม่มีอะไรสักอย่าง นะครับ อาจารย์ก็ตอบว่า ใช่แล้วเธอรู้แล้วสาธุ จบ นะครับของปัญหาที่23ต่อไปปัญหาที่24นะครับ ปัญหาที่24ว่าสงสัยว่าท่านอาจารย์มีหลักเกณฑ์ในการควบคุมลูกศิษย์ให้ใช้สมมุติอย่างถูกต้องได้อย่างไร นี่ก็คำถาม <laughs> เอาเก็บมาจะถามเลยนะคนที่อยากจะรู้อยากจะเข้าใจก็ว่ากันไป ฟังคำตอบของอาจารย์กตทุโลนะครับ ศิษย์คนนี้ก็เรียกว่าศิษย์นอกสำนัก สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์บอกสวัสดีศิษย์นอก สำนักบอกว่าผมสงสัยว่าลูกศิษย์ในสำนักของท่านอยู่กันอย่างไร ท่านควบคุมเขาอย่างไรให้อยู่ในกรอบได้ นี่คือคำถามนะครับ อาจารย์ก็เลยตอบ หมายถึงอาจารย์กตทุโลตอบนะครับว่า เธอน่าจะถามปัญหาของเธอมากกว่านะ ศิษย์ก็เลย บอกว่าผมยังไม่เรียบร้อยในธรรมจึงอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้เกรงว่าลูกศิษย์ของท่านจะใช้สมมุติไม่ถูกไปเล่นสมมุติผิดกติกาเข้า นี่คือ คนถามนะครับ อาจารย์กตโรตอบว่า ความจริงอาจารย์ไม่ได้วางกฎเกณฑ์อะไรไว้แต่ก็เหมือนกับมีกฎอยู่แล้วเธอจะ จำไปพิจารณาดูก็ได้ผู้เรียนธรรมรู้แล้วไม่ว่าระดับไหนไม่ควรเอาธรรมไปคุยอู้อวดกับ ผู้ที่เขารู้น้อยกว่าหรือไม่สนใจนะครับ ผู้เห็นธรรมแล้วไม่จำเป็นต้องไปวิจารณ์ สำนักอื่นหรือเอาธรรมไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น ต่อไป ผู้รู้แจ้งธรรมแล้วไม่ควรโต้ตอบผู้อื่นเมื่อถูกตำหนิหรือถูกเข้าใจผิด หรือสำนักอื่นไม่เห็น ด้วยธรรมะของตน ผู้หลุดพ้นแล้วจะรู้เองว่าควรไม่ควรจะไปโปรดใครอย่างไร จะอยู่อย่างไรเพราะจิตที่หมดภาวะใดๆแล้ว ก็ได้แต่รับรู้ของผู้อื่นเท่านั้น ก็ได้แต่รับรู้ของผู้อื่นเท่านั้น อาจารย์ก็ได้แสดงได้สอนอย่างนี้โดยไม่ ได้ตั้งให้เป็นกฎระเบียบไว้เมื่อเธอต้องการรู้อาจารย์ก็บอกให้ รายระเบียบรายแบบแผนนะครับ ไม่มีตั้งไว้ นะครับก็คือความคิดทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นศิษย์นอกสำนักก็เลยตอบว่าขอบคุณมากครับ เพราะแต่ละสำนักเขามีกฎข้อบังคับเฉพาะสำนักหมดปัญหาของผมแล้วครับสวัสดี นี่คือสิ่งที่ อาจารย์สมทรงตอบบรรดาศิษย์นะครับ ต่อไป ปัญหาที่ 25 ชื่อว่ากลับจากงานศพแล้วทำไมนอนไม่หลับ <laughs> เอามาถามได้ อาจารย์ก็ตอบเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นก็สวัสดีค่ะอาจารย์ นานๆหนูจะได้คุยกับอาจารย์สักครั้งอาจารย์ว่าสวัสดีเธอมีปัญหาอะไรลองเล่ามาสิ ศิษย์ก็บอกว่าคืออย่างนี้ค่ะ ภายหลังจากที่หนูไปงานศพคุณยายที่กรุงเทพหนูนอนค้างที่บ้านคุณยายแล้วนอนไม่หลับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดตอนกลางวันไปดูการเก็บกระดูกมาตอนเผาก็จำได้ติดตาจะเป็นเพราะกลัวผีคุณยายหรือเปล่า ค่ะ เพราะหนูเคยนอนกับคุณยายและบัดนี้ก็มานอนที่เคยนอนเสียด้วย ได้พิจารณาดูเองเหมือนกับว่าไม่มีอะไรแต่ก็นอนไม่หลับอาจารย์ช่วยบอกหนูหน่อยว่าเป็นเพราะอะไร เหตุใด หรือเพราะเหตุใด อาจารย์ก็ตอบว่าเธอฟังนะ เธอฟังนะ เธอฟังให้ดีนะสัญญาเก็บจำจากซากของยายซากของยายมาตั้งแต่กลางวัน มาบันทึกอยู่ในจิตลึกๆมาก เลยแสดงตัวออกมาเมื่อถึงเวลาโดยเธอเองไม่รู้ตัว แต่บอกว่าไม่กลัวบอกว่าไม่เป็นอะไร เธอปลอบใจไว้เพราะบอกให้ใครฟังไม่ได้ทั้งที่ จิตมันปั้นเอาและรู้สึกกลัว ก็มันนึกคิดเอาเองทั้งนั้นแหละจะเป็นเธอได้อย่างไร นี่อาจารย์คันธโรตอบอย่างนี้ ลูกศิษย์ก็บอกแล้วความคิดมันมาจากไหนล่ะคะอาจารย์ อาจารย์ก็เลยตอบว่าเมื่อมีกายความคิดนึกจึงมีโดยกายกับใจทำงานขึ้นมาคือต้องการกระทบกันก่อน ระหว่างอารมณ์กับใจแล้วจิตจึงเกิด ความนึกคิดถึงสัญญาในอดีตและนำ มาต่อเป็นรูปเรื่องขึ้นเกิดเป็นเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณแล้วก็ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้เป็นประจำนี่คำอธิบายอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็พูดต่อไปว่า ลูกศิษย์ก็ถามสิว่า ความคิดมาจากไหนละอาจารย์ อาจารย์ก็ตอบว่าเมื่อมีกายความคิดนึกก็มีโดยกายกับใจทำงานขึ้นมาคือต้องการกระทบกันก่อนระหว่างอารมณ์กับใจแล้วจิตจึงเกิดเป็นความนึกคิดถึงสัญญาในอดีต และนำมาต่อเป็นรูปเรื่องขึ้นเกิดเป็นเวทนาสันตัณหา แล้วก็ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้เป็นประจำ นี่คือคำตอบของอาจารย์กัตถทุโรนะครับ ศิษย์ก็บอกว่าอ๋อหนูรู้แล้ว <laughs> อ๋อหนูรู้แล้ว เมื่อก่อนได้แต่ดูมันเฉยๆแล้วก็ดับไปไม่รู้ว่ามันเกิดได้อย่างไร ดับไปเพราะอะไรอาจารย์กัตถทุโรก็ตอบว่าใช่ ทุกสิ่งต้องมีเหตุจึงเกิดขึ้นมาได้แล้วมันก็ดับของมัน เมื่อมีเหตุเก็บไว้ก็นึกขึ้นมาใหม่ได้ลองดูแล้วตามฆ่ามันให้หมด ถ้าฆ่าที่เหตุได้ยิ่งดี จะได้ไม่คิดและเลิกคิดเรื่องเก่าที่ไม่ควรคิด นี่อาจารย์กัตโรท่านสอนนะครับ เรื่องทุกเรื่องมันสร้างของมันโดยนึกคิดปั้นเอาเองตามสัญญาเดิมแล้ว มันก็เลยยึดว่าจริงตามสัญญาไม่รู้ว่าสัญญาเป็นมันไม่ใช่เราเมื่อสัญญาเฉยๆไม่มีเราในสัญญาเฉยๆนั้นมันก็ดับไปเปล่าๆปี้ๆ ครับ สัญญาไม่ใช่ของเราไม่มีเราในสัญญาสัญญาคือความจำนะครับไม่มีเราในความจำไม่มีความจำในเราปล่อยมันเสีย ให้สักแต่ว่าสัญญาก็จบเรื่องเข้าใจไหมอาจารย์ก็เลยสรุปอย่างนี้ศิษย์ก็บอกเข้าใจค่าขอบคุณค่า อาจารย์ว่าก็เลยสวัสดีเอาละครับ ก็ถือว่าจบ อีก5ข้อ5ปัญหา นะครับ เป็นปัญหาที่21ถึง25นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ผมก็ได้พูดมาพอสมควรแล้วนะครับผมก็จะใคร่ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับเช่นเคยครับท่านที่สงสัยต้องการสนทนาต้องการแลกเปลี่ยนต้องการฟังธรรมะแบบแนวเซนนะครับที่ผมเผยแพร่อยู่ทาง YouTube ก็ยินดีครับที่จะพูดคุยสนทนากับท่านทั้งยินดีตอบปัญหาทุกอย่างที่ท่านถามนะครับเอาละครับขอให้ท่านติดต่อผมที่หมายเลข 1260689 นะครับและ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ